ในเมืองที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมและความเร่งรีบ โตเกียวเป็นเหมือนหัวใจของความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยี แต่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้มีสถานที่หนึ่งที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โชว์เทคโนโลยี แต่เล่าเรื่องราวของจิตวิญญาณของแบรนด์รถยนต์ที่เรารู้จักกันดีครับ Honda Welcome Plaza อะไรที่ทำให้พื้นที่แห่งนี้มีความหมายมากกว่าการเป็นแค่โชว์รูมรถ มาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันกับ The Collective ครับ สวัสดีครับพบกับก๊อฟกอบชัยและ The Collective ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Honda Welcome Plaza พอเข้ามาที่นี่มันไม่ได้เป็นแค่โชว์รูมครับ แต่ว่ามันเป็นที่ที่ทำให้เรารู้สึกมี experience กับแบรนด์ที่เปลี่ยนไปครับ Honda ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เริ่มจากชายคนหนึ่งที่มีความฝัน ความฝันที่จะสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ย้อนกลับไปเมื่อ 70 ปีที่แล้ว ในโรงงานเล็กๆ ที่เมืองฮามามัตสึ มีช่างซ่อมรถหนุ่มคนหนึ่งชื่อโซอิจิโร่ ฮอนดะ เขามีความฝันอยากจะสร้างรถมอเตอร์ไซค์ที่คนญี่ปุ่นทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ จากมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆ Honda กลายเป็นแบรนด์ที่ท้าทายขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารถยนต์ เครื่องยนต์ หรือแม้แต่หุ่นยนต์ที่ช่วยเหลือผู้คนอย่างอาซิโมที่เคยเห็นกันครับ และที่นี่ Honda Welcome Plaza คือสถานที่ที่สะท้อนจิตวิญญาณของแบรนด์ จากความฝันเล็กๆ ที่เติบโตจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เข้ามาตรงโซนแรกก็จะเป็นพื้นที่ต้อนรับ แล้วก็มีน้ำตกไหลครับ ให้ความรู้สึกเป็นเหมือนธรรมชาติธรรมชาตินะครับ ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เขาพยายามจะสื่อสารความเป็นธรรมชาติกับเทคโนโลยีของ Honda ที่อยู่ด้วยกันมันเป็นพื้นที่นั่งพักคอยนะครับ centerpiece ของพื้นที่ แล้วก็มีรถมาโชว์หลาย ๆ รุ่นทั้งรถที่เป็นแบบแนว commercial แล้วก็รถตัวที่อยากจะเน้นเป็นพิเศษเป็น Civic Type R ที่นักซิ่งทั้งหลายเห็นแล้วต้องแบบน้ำลายไหลอะครับ อยากจะเข้าไปสัมผัสแน่นอนครับ เพราะว่ามันดูสวยมากดูซิ่งมากเลยครับ และอันนี้ชอบมากเลย Honda N-Van ราคา 3,200,000 เยน มันเป็นรถแวนที่มีความน่ารักอะสามารถที่จะชาร์จไฟได้ ข้างในก็จะเป็นแบบโล่งๆ น่าแบบเอาไว้ไปเที่ยวตั้งแคมป์มาก ๆ เลยครับ น่ารักมาก เป็นรถแบบพาหมาไปเที่ยวอ่ะเอาหมาขึ้นรถแล้วก็ขับไปนอนได้ข้างหลัง ตรงที่เป็นพื้นที่ต้อนรับครับก็จะเป็น backdrop ขนาดใหญ่ที่ใช้ตัวหนังสือ Power of Dream ที่เป็นคอนเซปต์ของ Honda ตัวหนังสือ How We Move You หลายๆ ฟอนต์หลายๆแบบครับผมว่ามันก็สื่อสารง่ายๆตรงๆนะครับว่า Honda เรา move you ไปที่ต่างๆนะครับเป็น backdrop ที่เรียบง่ายแต่ว่าสื่อสารได้ดีครับแล้วก็ น่าถ่ายรูปมากในมุมนี้ ที่ชอบคือมีตู้ชาร์จอยู่บนโต๊ะด้วย เป็นเหมือนแบบว่าแบบพกพาที่ช่วงหลังนี้เริ่มฮิตกันแต่มันดีไซน์สวยดีมีความคลาสสิกแบบ Honda อยากได้มากเลย ผมว่าในยุคปัจจุบันน่ะการทำช็อปทำโชว์รูมอ่ะมันไม่ได้เป็นสถานที่ที่จะขายสินค้าอย่างเดียวแล้วครับมันเป็นสถานที่ที่จะให้ลูกค้าได้มาสัมผัสกับ experience ของแบรนด์ทำยังไงคนที่เข้ามาจะมาสัมผัสกับสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารได้ว่าเราเองเป็นยังไงเรามีคุณค่าอะไรเรามีมุมมองความคิดแบบไหนต่อโลกต่อสังคมนั่นแหละครับคือสิ่งที่โชว์รูมในยุคปัจจุบันควรจะเป็นครับเพราะว่าสินค้าขายที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ทุกที่ที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ได้วันนี้ผมมาสัมผัสกับ Honda มันทำให้เราระลึกถึงสิ่งที่เราเคยรู้สึกกับ Honda เมื่อก่อนปัจจุบันในบ้านเราเขาอาจจะแบบไม่ได้สื่อสารมากนะครับแต่ว่าพอมาที่เนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าHonda เป็นแบรนด์ที่มีความเป็นเทคโนโลยีมีความ drive มีความทะเยอทะยานที่จะไปข้างหน้าผ่านเรื่องราวผ่านสิ่งต่างๆที่เขาดีไซน์แล้วก็ใส่ไว้ในโชว์รูมนี้ครับ และโซนคาเฟ่ก็มีขนมให้กิน หลายอย่างครับมี ของขายที่น่ารักน่ารักหลายสิ่งมีกระเป๋าสตางค์นี่อยากได้มากเลย มันดูมีความแบบ limited อะคืออยู่บ้านเราไม่มีขายเห็นแล้วมันจะต้องแบบต้องซื้อติดมือกลับไปสักนิดนึง นอกจากนี้ก็ยังมีเสื้อมีหมวก หลายๆลายให้เลือกครับโมเดลรถนะครับเครื่องตัดหญ้ายังมีโมเดล ให้ซื้อกลับไปมี รุ่นคลาสสิกด้วยครับเป็น Civic Vintage จริงๆชอบรถ Honda มาตลอดแล้วพอมาสัมผัสอ่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันทำให้เราระลึกถึงแบบความชอบ Honda ว่าเราชอบอะไรของ Honda แล้วก็มันก็พยายามที่จะสะท้อนความเป็น branding Honda ออกมา ใช้กิมมิคเล็กๆน้อยๆให้ ดูมีความน่าสนใจด้วยการตั้งชื่อครับคาเฟ่ก็ชื่อ Miles ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ถนนเกี่ยวกับระยะทางการเดินทางนะครับ สถานที่แบบนี้ที่แตกต่างคือเขาพยายามให้คนเข้ามา แล้วก็เหมือนปล่อยให้คนอยากจะทำอะไรก็ทำไป อยากจะเดินดู อยากจะจับอะไรก็ทำ ไม่ได้แบบทำให้เรารู้สึกเกรงเหมือนเวลาเดินเข้าไปในโชว์รูมปกติ ทำไงก็ได้ให้คนเข้ามาสัมผัสกับแบรนด์ให้ได้มากที่สุดแค่นั้นแหละ ด้านนอกก็มีรถมาจอดโชว์ มีรุ่นใหม่ๆ มาโชว์ให้ดูเยอะเลยครับ คนก็มาถ่ายรูปมา test รถกัน คือมันดูสบายๆดีอ่ะ คือมาถึงปุ๊บอยากจะลองอยากจะจับ คือทำอะไรให้เต็มที่ไปเลย มันไม่ต้องห่วงอ่ะ เพราะว่ามันเป็นรถเอาไว้โชว์อยู่แล้ว มันทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย แต่ก็เข้าใจแหละ คือถ้าเป็นบ้านเราคือมันก็คงมีคนถอด มีคนงัดแงะไอ้นู่นไอ้นี่ออกไป คือรถมันอาจจะไม่ได้หายสักทีเดียว แต่ว่าชิ้นส่วนหายแน่นอน นะ มันก็เป็นความต่าง
Honda Welcome Plaza ไม่ใช่เพียงสถานที่ แต่คือสะพานที่เชื่อมโยงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันบอกเล่าถึงจิตวิญญาณของ Honda ที่ไม่เคยหยุดฝัน และที่นี่ก็ทำให้ผมเชื่อว่า บางทีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจเริ่มต้นจากโรงงานเล็กๆ ก็ได้ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตาม The Collective เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะพาคุณไปค้นพบแรงบันดาลใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปด้วยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ